สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับผม VPGKFF แล้วอยู่กับน้องนาดาคนสวยนะคะ
ใช่ ใช่
เอ้ย ไม่ใช่นะครับ น้องแต่งตัวเลย น้องเป็นฝั่งนี้
เอา
แต่งตัวเอาอาวุธ น้องจะเอาอาวุธอะไร
ไอ้ไม่เอาเอาดาบเอาดาบเอาดาบ
จะ เอาอาวุธอะไร
เอาไอ้ถูกนี่
เอาอาวุธ
เอาฮุดอันไหนก็ได้
โอเคแล้วก็เอาการแต่งตัว
อันนี้แหละ ไม่เอาน้องไม่ใช่ไม่ใช่ น้องแค่ล้อเล่น เอาออกก่อน เอาออกก่อน จะเอา นี่ เอ๊ะต้องเจอข้าไม่ตาย น้องอยากได้หมวกอันเนี้ย
โอเคไป แล้วสีล่ะ
สีนี้ สีชมพู
โอเค แล้วก็ color อะ
color คืออะไร
ก็สีเหมือนเดิม
ได้นะ ก็สี
ม่วงไหม
ไม่เอาเอาสีม่วงก็ได้
โอเค
ต่อไปตาพี่แหละ
มา
พี่ต้องเอาเหมือนหนูได้ไหม
พี่จะเอาอันนี้ละกัน
ได้ได้ เพราะว่ามันมีหลายสี
พี่ว่า พี่น่าจะเอาอันนี้แหละ
อือฮึ พี่ชีตานี้น้องน่าจะชนะแน่ๆเลย
โอ้โห
ปะปะ
ยังอย่าเพิ่ง
เสร็จยัง
ขี่มา
มา Let's go go มา
น้องบังคับอันนี้ เอาน้องเอาน้องไปไหน
ตก เที่ยว
เอาใหม่เอาเลือกด่านเลือกด่าน ยังไม่ได้เลือกด่าน
เอาด่านไหนก็ได้
เอาด่าน
ด่านนี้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 
เอา ด่านต่อสู้กันธรรมดาเนาะ
นี่
โอ้ส่งอะไรนั่งหนาวะแม่ง
ไม่ต้องรับมันหรอก
อ่ะ นี่ลองกดไปเลย อีเป็นไง่
ใช ใช่ใช่ใช่
เอาไปเด็กไว้ โอ้ยกูจะตาย
ใช่ ใช
เอาไปเด็ก
่
เอาไปเด็กเลยย่อโอ้ย
ใช
เอ้ยพี่จะตายพี่จะตายเย้เย้พี่จะตาย
่ พี่จะตายแล้ว
เอามาส
ชิี ชี
นี่เอาไปกินไว้เอาไปกิน
พี่ชีอ่ะฆ่าหนูดิ
น้องใช้ท่าไม่ได้ได้
ถ้าไม่ตายคืออะไร
โอ้ยจะตายจะตาย
หนูยังไม่จากจะตายแล้ว เนี่ยพี่ชี้ อ่ะ ยังอ่อนเลย
อ่อนอ่อนเหรออ่อนเหรอ
อ่อนหนา
เอาตายอู้
สมน้ำหน้า
เอาตาใหม่เอาตาใหม่มา
หนูชนะ อีชิมา
สามตาก่อนชนะนะ
มาดิ ลงมา เข้ามาดิ คือไม่ได้เก็บก็
มันเป็นคือลือมันเป็นคือลือ
พี่เชียร์ต่อสู้กับหนูดิ
เอาก็มันเป็นเกมต่อสู้นี่หว่า
เออฆ่ามันเลยฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยน้องจะตายแล้ว
ยังไม่ตายพี่นั่นแหละจะตายแล้ว
อ้าวน้องตาย
เล่นแหละ
ยังมีโอกาสอยู่ยังมีโอกาสอยู่1-1แล้ว1-1แล้ว มาเลย
เด็ก เอชเก Look at me. Look at me.
<laughs>
อย่าดี
เอ้ย เอาก็ว่ามันเป็นเกมต่อสู้จะไม่ให้ต่อสู้ได้ยังไงแล้ว
ไม่อะน้องต่อสู้พี่ให้ตายอะน้องอะไม่ตาย
อุ้ยเฮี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 ย
ขึ้นไม่ได้หรอกไอ้แก่
ไอ้น้องจะตายแล้วเฮ้ยน้องจะตายแล้ว เอา2-2-1แล้วนะ มาต่อ เฮ้ยยังมีโอกาสอยู่น้องมาเร็วเร็ว เอาเล่นดิ
เนี่ยด้วย
เอาไม่เล่นแล้วเหรอ เอาอะไรวะ
ตอนหนูเล่นแล้วหนูก็ตายตายตาย
เอาก็มันเป็นเกมต่อสู้อ่ะน้องเป็นอะไรของน้องอ่ะ
พี่เล่นคนเดียวเถอะ
น้องเล่นคนเดียว มาสิมา ดิ มาเลยฉันไม่กลัวแกหรอก นี่เอาไปเด็กแกเหรอซะมันเป็นคลื่นเป็นคลือ มาเลย มันกด skill ได้ไงวะ อาวุธอะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่งปลาอะไรไม่ดูเลยนี่เอาไปกินไป กินซะหนึ่งอันโอ้ย กินซะหนึ่งอัน กินไปเอาไปกิน ชนะแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับพี่น้องประชาชน สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับน้องเป็นอะไรอ่ะน้องอยากเล่นต่อ โอเค คลิปนี้ยังไม่จบคลิปนะครับเพราะว่าน้องอยากเล่นต่อนะครับโอเค ก็ไปเล่น 1v1 เนาะ น้องสู้กับ CPU ไหม สู้กับบอทไหม
สู้
โอเคน้องสู้กับบอทนะ น้องเลือกอุปกรณ์เลยน้องจะเอาอะไร เนี่ยเลือกด้านนี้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 
มาหนูจะเอาด้านนี้
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นบอทคืออะไรไหมอันนี้ก็คือน้อง
อันนี้
นี่คือน้อง
เอาเลย
เออใช่น้องต้องเลือกตรงนี้เอาเป็นสีอะไรก็ได้เอาเป็นอาวุธอะไรก็ได้ น้องผมอาจจะเรื่องมากนะครับท่านผู้ชม
ไม่ใช่ ทีแรกหนูเอาอันนี้แล้วหนูจะเอาไปทุบคนอื่น
โอเค โอเค
เหมือนกันเลยอ่ะ
อือฮะ
เอาสีชมพูเหมือนกัน
เฮ้ยเหมือนกันเลยเอาให้เหมือนกันเลย
ได้
ปืนนี่เลยนะเอาไปเลยเนี่ย โอ้ว้าว
เฮ้ย
เอาโฆษณาไอเวน
ก็จะนาหนูแมว
น้องน้องเร็วเร็วเร็วบอทมันยิงแล้วบอทมันยิงแล้วอันนี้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 
นี่น่ะนี่น่ะ
ยิงมันเลยยิงมันยิงมันยิงมัน
นี่น่ะ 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 นี่น่ะ
ยิงมาเลยยิงมัน
นี่น่ะ นี่น่ะนี่น่ะนี่น่ะ
เฮ้ยตาย
มาอย่าหนูทำเองอย่าหนูทำเอง